วนมากครับ
จุดหนึ่งนะครับแล้วก็คงจะ
ตอนนี้ครับคุณทิมพิธา
อาจจะมีการแถลงสักครั้งหนึ่ง
หัวหน้าพรรคก้าวไกลกำลังแถลงข่าวถึงจุดยืนในตอนนี้อยู่ครับไปฟังเสียงคุณทิมพิธาณขณะนี้เลยครับ
ไม่ภายในคืนนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้ก็ เราเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับว่าจะพูดคุยกันในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลการทำ MOU เพื่อที่จะให้ตามกับที่เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็น3ประเด็น3สาระสำคัญในการแถลงครั้งนี้ครับอันที่1ขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณอาสาสมัครที่ช่วยให้โหวต62 ได้คะแนนมานะครับอันที่2ก็คงจะประกาศในความมั่นใจว่าอย่างน้อยเราได้ทำตามเป้าที่เป็นเป้าหมายในการเลือกตั้งครั้งนี้ในจำนวนเรื่องของจำนวนของสสอันสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องความพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับ พรรคเพื่อไทยครับขอบคุณมากครับ
ก็มีสองพรรคนี่แหละครับที่เราจะเกาะติดไปด้วยกันเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ต่างติดตามกันจากการแถลงของสื่อมวลชนอยู่ตอนนี้ก้าวไกลดูเพื่อไทยเพื่อไทยก็ดูก้าวไกลนะครับแต่ว่าเบื้องหลังฉากผมเชื่อว่าเขาเริ่มคุยกันแล้วตอนนี้นะครับว่าจะเอายังไงกันแน่ แต่ว่ามีความชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือก้าวไกลบอกว่าอย่างน้อยถ้าเป็นที่หนึ่งก็จะรวมกันในฝั่งฝ่ายค้านเดิมก่อนมาดูคะแนนล่าสุดณขณะนี้ที่เข้ามานะครับ ผมจะให้ดูคะแนนทั่วประเทศก่อนนะครับภาพรวมนะครับ ที่จะเข้ามา นี่คือนับแล้วประมาณ 39% เกือบ 40% นะครับ ก้าวไกลสสเขต115บัญชีรายชื่อ36รวม151ยังนำเพื่อไทยอยู่นะครับตอนนี้สสเขตของเพื่อไทยได้114บัญชีรายชื่อ31รวม145ภูมิใจไทย เขต63รายชื่อ4 67นะครับนี่คือ3อันดับแรกอันดับ4เป็นพลังประชารัฐสสเขต33บัญชีรายชื่อ2และรวมทั้งหมดก็35อันดับ5เป็นรวมไทยสร้างชาติสสเขตได้21บัญชีรายชื่อได้13แล้วก็รวมได้34นะครับถัดมาก็เป็นประชาธิปัตย์รอบนี้ได้ค่อนข้างน้อยนะครับ20บวก3ก็เป็น23อันดับ7ของชาติไทยพัฒนาได้เขต7นะครับ แล้วก็บัญชีรายชื่อ1รวมเป็น8นะครับประชาชาติได้ เขต5ได้บัญชีรายชื่อ1เป็น6แล้วก็ไทยสร้างไทยได้สสเขต3บัญชีรายชื่อได้คนเดียวเป็น4นะครับชาติพัฒนากล้า ได้เขต3ได้บัญชีรายชื่อ1นี่เป็นคะแนนที่นับออกมาประมาณ 39% ท่าน 45% แล้วนะครับตอนนี้ 45% แล้วแล้วก็อื่นๆสสเขตจะไม่มีคือเป็นการ คำนวณ จากฐานคะแนนดิบที่เข้ามานะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนที่คาดว่าจะเป็นสส1คนต่อผู้ลงคะแนนซึ่งก็ประมาณถ้าดู คร่าวๆว่าถ้าออกมาใช้สิทธิ์ 80% ก็จะประมาณ 400,000 กว่าคนต่อปาร์ตี้ลิสต์1คนเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ก็จะเป็นการคำนวณด้วยโปรแกรม ของเราที่เซตกันไว้นะครับแต่ว่าถ้าคะแนนไหลขึ้นมาใครขึ้นใครลงอีกทีหนึ่งคะแนนก็จะเปลี่ยนไปจากนี้นะครับ เราไปดูคะแนนของปาร์ตี้เฉพาะปาร์ตี้ลิสต์นะครับเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์ ก้าวไกลก็จะมากกว่าเพื่อไทย นะฮะ เป็นไปตามโพลเลยครับถ้าตัวเลขนี้ก้าวไกลจะได้ปาร์ตี้ลิสต์36ถ้าฟังคุณพิธาพูดบอกว่าอาจจะถึง40ได้นะครับเพื่อไทย31รวมไทยสร้างชาติ13ภูมิใจไทย4ประชาธิปัตย์3พลังประชารัฐ2ประชาชาติ1ไทยสร้างไทย1เสรีรวมไทย1และอื่นๆ8คำว่าอื่นๆ8ก็อาจจะเป็นเศษที่ว่านี่นะครับซึ่งเวลาคำนวณจริงอื่นๆอาจจะไม่มีก็ได้นะครับเพราะว่าเศษของพรรคใหญ่เนี่ยเมื่อมีจำนวนมาก ก็จะได้สสจำนวนนั้นไป จะไม่มีพวกปัดเศษเล็กๆลงไปถึงพรรคเล็กเหมือนการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูของกทมสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าล่าสุดนี่ จะส้มทั้งหมด แค่ไหนตอนนี้ดูภาพรวมก้าวไกลยังแลนสไลด์ในกทมมีเขตที่คะแนนอาจจะสะดุดอยู่กราฟเป็นสีเทานะฮะ อยู่เท่านี้เอง3เขตแต่ว่าไม่ได้แปลว่า ใครชนะนะครับเพียงแต่ว่าระบบเนี่ยพอคะแนนมันสะดุดมันเลยฟ้องขึ้นมาเป็นสีเทาแต่ว่าทั้งหมดณขณะนี้ ที่ปรากฏได้ทั้งหมดนี่คือส้มทั้งหมดนะครับส้มทั้งหมดก็คือพรรคก้าวไกลทั้งหมดในกทมอันนี้เรียกว่าแลนสไลด์ของจริงในกรุงเทพมหานครเดี๋ยวจะไล่ดู เขตสำคัญสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สื่อข่าวของเราประจำอยู่ที่ทั้งบุรีรัมย์และก็ที่ชลบุรีเดี๋ยวจะมีรายงานล่าสุดเข้ามาจากที่นั่นมีปฏิกิริยาจากคุณอนุทินรวมทั้งการสู้กันอย่างหนักหน่วงในเขตชลบุรีด้วยครับเดี๋ยวสักครู่กลับมา
เลยว่าคราวนี้ทำไมพ่อแม่พี่น้องต้องเลือกพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลทั้งชัด แล้วก็พร้อมจุดยืนทางการเมืองของพรรคก้าวไกล มีลุงไม่มีเรา และมีเราไม่มีลุง